ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนนะคะ มื้อนี้พามาเอาบรรยากาศข้างนอกบ้านนะคะ ยืนตากลมหน่อยนึง โอ้ยเบิ่งถนน อากาศเบิ่งความหนาวเย็นนะคะมื้อนี้เป็นอากาศที่ ค่อนข้างที่จะหนาวพอสมควรนะคะทุกคนเบิ่งเอาโลด นี่แหละคือบรรยากาศยามแลงทางฝั่งเบลเยียมนะคะ ช่วงนี้มุ้ยก็ เริ่มสิหนาวแหน่จักหน้อยแล้วทุกคนคะ มื้อนี้อยู่ประมาณ0องศาถึง1องศาเองนะคะทุกคน เบิ่งอันที่ขาวๆบ่แม่นอย่างอื่นเด้อทุกคนสังเกตดีๆว่ามันคืออิหยังน้ำแข็งบ่ทันได้ละลายเลยนะคะบอกตรงๆว่าตั้งแต่เมื่อวานนี่ขาวโพลงเนาะเมื่อวานนี้เก็บภาพบรรยากาศบ่ได้นะคะมือสั่น มือสั่นยกๆแย่นๆก็เลยมื้อนี้ได้ถือโอกาสได้ออกมาแล้วก็มาเก็บบรรยากาศในจักหน่อยเนาะค่ะ แต่มาเม้าท์มอยข้างนอกบ้านในจักหน่อยนะคะ หน้าตาก็สิประมาณจังซี่แหละหมู่เจ้าเนาะสวัสดีสุผู้สุคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้เนาะค่ะมื้อนี้มุ้ยได้ออกมาข้างนอกเพราะว่าได้มาบำบัดแล้วก็ฟ้าวแล่นออกแล่นเข้านะคะเพราะอากาศมันหนาวซะเหลือเกิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะใกล้สิฮอดมื้อแล้วนะคะคริสต์มาสนั่นเองแต่ว่ามุ้ยก็ต้องขออวยพรก่อนล่วงหน้านะคะถ้าลืมทักทายกันก็ดีนะคะบ่ว่ากันเนาะค่ะขอให้ทุกผู้ทุกคนนะคะมีความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สุขสมหวังในทุกๆเรื่องนะคะผู้ใดเจ็บเป็นเย็นอุ่นตอนนี้ก็ขอให้หายเร็ววันนะคะหายป่วยเร็ววันเลยล่ะค่ะนะคะแล้วก็คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองนะคะปีนี้ก็สิเป็นปีสุดท้ายที่จะบอกว่า เจ็บป่วยนะคะแต่ว่าปีหน้าก็ขอให้ได้รับโชค ทุกๆคนเลยนะคะอ่ะ เพราะว่ากันหลายอย่างนะคะมื้อนี้ได้ถือโอกาสแล้วก็สิได้มาคุยนะคะเรื่องการที่เฮามาอยู่ทางนี้แล้วนะคะสำหรับเมียฝรั่งหลายๆคนนี่อาจสิเข้าใจว่าอุ้ยมาอยู่ทางพีแล้วสิร่ำสิรวยนะคะคำว่าร่ำว่ารวยนี่มันอยู่กับแขนและขาเฮานะคะถ้ามันต่อกันได้นี่ก็คือเฮาต้องสามารถเฮ็ดงานเฮ็ดการได้นั่นเองเนาะค่ะทั่วๆไปแล้วเนาะ ปัจจุบันนี้เฮาก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะโรคภัยไข้เจ็บมันก็หลายเนาะอยากจะได้หยังก็ต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำเอาเนาะค่ะบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดส่ำใดส่ำหนึ่งแล้วมันก็สิได้โลดเนาะโดยเฉพาะเฮาสิมาเกาะกระเป๋าผัวนี่บ่ได้เด้อหมู่เจ้าเพราะว่ามุ้ยคิดว่าการที่เฮามาเกาะกระเป๋าผัวนะคะ มันก็สิเป็นการที่จั่งใดล่ะ เขาก็เบิ่งเฮาเฮาก็เบิ่งเขาเนาะค่ะมุ้ยมาอยู่นี่ก็โดนปีคือกันกว่าสิมีจุด จุดที่จะบอกว่า เฮาต้องพร้อมนะคะ ที่จะยอมรับมันให้ได้นะคะ ช่วงแรกก็ยอมรับบ่ได้นะคะ ทุกคน ว่าเฮาสิต้องได้มาเฮ็ดเอาเองทุกๆอย่าง แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเฮาต้องยอมรับมันให้ได้ มุ้ยก็เลยเตรียมพร้อมเลยนะคะ เห็นแฟนบอกว่าเธออยากได้หยังก็ต้องฟ้าวไขว่คว้าเองนะคะ บ่แม่นว่าให้ท่าฉันอย่างเดียว เพราะว่าฉันจักมื้อหนึ่งก็บ่ได้อยู่กับเธอ หรือมื้อหนึ่งเธออาจจะบ่ได้อยู่กับฉัน นี่แหละสิ่งที่เขาพยายามบอกเฮาเนาะค่ะ มุ้ยก็สิพยายามต่อยอดของมุ้ยไปให้ได้เรื่อยๆนั่นเองเนาะค่ะ นี่ทุกคนคะ บรรยากาศจังซี่นะคะ มองง่ายโลด ยิ่งหนาวๆจังซี่นะคะ ไผเฮ็ดงานอยู่ข้างนอกเนาะค่ะ โดยเฉพาะผู้ใดทำความสะอาด ต้องเช็ดกระจกหน้าตอกหน้าต่างนะคะ ไปทำความสะอาด ลำบากอีหลีเด้อค่ะ ถ้าบ่ได้ขนาดอยู่ในโรงแรมก็ต้องได้ยื้อแขนยื้อนู่นนี่นั่นออกไปข้างนอกนะคะ หนาวเป็นตาหน่ายอีหลีนะ ทรมานอยู่ทางเมืองนอก หม่องใดก็ตามนะคะ ที่เขาเจ้าเก็บอันของข้างนอกนะคะ เว้าง่ายโลด ถ้าเสื้อบ่หนาอีหลีนะ ไข้อย่างเดียว ตอนนี้ขนาดมุ้ยยืนเสื้อกันหนาวหนาขนาดนี้ก็ยังรู้สึกหนาวเย็นถึงใจเลยนะคะ บ่ได้ธรรมดา บรรยากาศยามแลงๆค่ะทุกคน รถก็ผ่านดูดูดอก ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้ามีเสียงดังในจักหน่อยเนาะค่ะ มุ้ยก็อยากจะให้ทุกคนเนาะได้มารับอากาศข้างนอกบ้าง บ่ต้องไปอุกอูอยู่แต่ในเฮือนเนาะค่ะ มุ้ยรู้สึกอึดอัดซะเหลือเกินนะคะ อยากจะไปเฮ็ดงานเร็วๆก็เฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะ มุ้ยก็ต้องทำใจนะคะ รอช่วงเวลาและก็จังหวะที่มันถูกต้อง และขนาดเว้าอยู่ตอนนี้ ควันออกปาก พวกเจ้าคิดเบิ่งเอาโลด มันหนาวส่ำใดนะคะ แต่ว่าก็มารับบรรยากาศเย็นๆบ้างเนาะ ให้รู้สึกว่าโอเคขึ้นนะคะ เขาเรียกว่า fresh air เนาะ ก็ได้มารับกันแน่จักหน่อยก็ดีคือกัน มุ้ยอยากให้ทุกคนนะคะ ที่อาศัยอยู่ทางเมืองนอกเนาะ แล้วก็คนงานทั่วๆไปนะคะ ที่เขามารับงานรับจ็อบอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ ได้มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ซ่อยเหลือตัวเองได้หลายๆเรื่องเนาะค่ะ บางอย่างเนาะ มุ้ยก็ได้เว้าเน้นๆไปในข้อมูลเมียฝรั่งหลายๆนะคะ บ่จำเป็นต้องเป็นเมียฝรั่งเสมอไปนะคะ เข้ามาฟังเรื่องราวที่มุ้ยได้เล่าไปนะคะ สามารถเข้ามาฟังได้เบิดทุกคนเลยนะคะ บ่ว่าสิเป็นชายหรือหญิงนั่นเองเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ หุย หนาวหนาวหนาว หมู่เจ้าเอ้ย อยากได้อันข้าวจี่กับผิงไฟเด้ <laughs> เพราะว่าคักโลด เบิ่งๆ อันตะวอกตะเวนนั่น หาจนสิบ่พ้อเด้ ทุกคนค่ะ แต่ละมื้อน่ะ หาก็จนบ่พ้ออีหลี บ่มีฮอดตะเวนให้เบิ่งนะ มีแต่ความหนาวเย็น แล้วก็คือ บรรยากาศจั่งซี้ล่ะ ครึ้มๆนะคะ ทางนี้อาจสิเป็นโรคเศร้าซึมหลายคนแล้วเนาะ แต่ว่าหากเฮาพยายามนะคะ ฝึกตัวเจ้าของเนาะ ให้มีสติอยู่ตลอด แล้วก็พยายามอยู่ในสิ่งที่อยู่ได้นะคะ สิ่งแวดล้อมเฮาต้องเลือกเองนะคะ อาจจะบ่ดีบ้าง อาจจะนู่นนี่นั่นบ้างนะคะ ถ้าเฮาตัดสินใจว่าเฮาสิเริ่มเปลี่ยนเจ้าของจากหม่องใดนะคะ มุ้ยคิดว่าทางออกมันก็มีเบิดกู้ทางเนาะค่ะ แต่มาคุยกันแน่ อุ้ย หนาวกันหนาว <laughs> มือแข็งเลยเด้นี่ ว่าคักโลด มือหนึ่งถือกล้องนี่แข็งโป๊ะเลยได้เดียวนี่ จักหน่อยนี่ไปไง่ใส่กับอันเตาผิงนะคะ ทุกคน โอ้ย อยากให้เบิ่งภาพวิวสวยๆงามๆนำกันนะคะ บอกตรงๆ มุ้ยอยากจะให้ทุกคนเบิ่งวิวงามๆเด้ ยามมื้อแลงมานะคะ บ่ายคล้อยมาจะสวยมากๆเลย แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้หลาย อยู่ได้แต่ในเฮือนเนาะค่ะ นี่คือเบิ่ง พามาเบิ่ง ทุกคนค่ะ เบิดมื้อเบิดเว็น น้ำแข็ง นำข้างทางนี่ ไผตกร่องนะคะ ก็คือเตรียมตัวหาเสื้อผ้าด่วนเลยนะคะ เพราะว่ามึงดูจนเป็นน้ำแข็งเบิดแล้วนะ ทางฝั่งเบลเยียมนะคะ แต่ว่าอีกโซนอื่นเพิ่นก็ติดลบหลายแล้วนะคะ แต่ทางนี้ก็เพิ่งเริ่มนะคะ เริ่มสตาร์ทหนาวอีหลี ผักหมี่สี่ใบก็เริ่มสิบ่มีแล้วนะคะ ทุกคน นี่คือยังเห็นเป็นป่านั่นก็คือยอดน้ำมันนะคะ ดอกน้ำมัน เพราะว่าเขาเจ้าสิปลูกไว้ให้มันเป็นอิหยังก่อนล่ะ เหมือนกับชีวภาพให้สารอาหารกับดินนั่นเองเนาะค่ะ ช่วงหน้าหนาวเขาเจ้าสิปลูกไว้จังซี่เลยนะคะ แล้วก็ไถกลบอย่างเดียวเลย โอ้ย หนาวหนาวหนาวหมู่เจ้า เอาละ คลิปนี้ก็บ่สั้นบ่ยาวนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนาะ ได้เบิ่งภาพสวยๆนะคะ แล้วก็ความโล่งๆในจักหน่อยเนาะค่ะ นี่คือโล่งอีหลีแล้วนะคะ ทางชาวไร่ชาวนาเขาเจ้าก็สิบ่ปลูกหยังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สิปิด เขาเอิ้นว่าปิดสต็อกนะคะ ถ้าเป็นมันให้สัตว์ทุกอย่างเขาเจ้าก็เอาผ้าคลุมเรียบร้อยแล้วนะคะ สิบ่เห็นแล้วเนาะ หม่องใดเป็นกองโกโจดเกเจดนั่นคือเขาผ้าคลุมไว้ คืออาหารสัตว์นั่นเองเนาะค่ะ นี่คือบรรยากาศข้างนอกนะคะทุกคน ก็สิประมาณนี้เนาะ เอาละ จังใดก็ตามนะคะ สำหรับคลิปนี้มุ้ยก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวสิฟ้าวกลับบ้านแล้วนะคะ หลังจากนวดมาเรียบร้อยแล้วก็มาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันเนาะ เม้าท์มอยกันแหน่จักหน่อย มุ้ยก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ บ่ไหว ควันออกปากทวนๆแล้วทุกคนค่ะ <laughs> บ่ไหวอีหลีเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคน อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะนะคะ รักษาสุขภาพเนาะ ต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ที่มาติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ